สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยในรายการเส้นทางนักขายเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันเสาร์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอย่าหมุนไปไหนนะครับดูที่เนชั่นพบกับผมดรสุรชัยโคสิทธิ์บวรชัยหนึ่งชั่วโมงเต็มจากนี้ไปเรามีเนื้อหาสาระมากมายครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างไม่ยากเย็น
แข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ครับกลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกกันว่าช่วงวิเคราะห์จุดขายเป็นช่วงที่วิเคราะห์ความสำเร็จในหลากหลายธุรกิจครับท่านผู้ชมครับผมอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งครับหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายฉบับที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมผมเชื่อว่าหลายคนเองอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้วคงคิดเหมือนกันครับคิดด้วยความภาคภูมิใจสำหรับนักธุรกิจท่านหนึ่งเองประสบความสำเร็จครับได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับเป็นผู้สร้างอาชีพที่มั่นคงนะครับได้รับเขาเรียกว่าถ้วยรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับดูตามรูปนี้นะครับนะครับนะครับวันนี้เองเราจะมาพบกับตัวจริงเสียงจริงครับกับ นักธุรกิจท่านนี้นะครับที่สร้างความสำเร็จเป็นผู้สร้างอาชีพที่มั่นคงวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากดรสมชายหัชรีลหานะครับท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับท่านดรครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีก่อนสำหรับรางวัล
ครับขอบคุณครับ
ที่เรียกว่าน้อยคนนักนะฮะสำหรับประเทศไทยที่ได้รับรางวัลแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้สร้างอาชีพที่มั่นคง
ครับ ครับ
แต่ก่อนที่เราจะเข้ามาในเรื่องของรางวัลนะครับผมอยากถามนิดนึงว่าณ quarter เกือบจะโค้งสุดท้ายละนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเป็นยังไงบ้างครับใน
ครับ
quarter ที่สามจะเข้า quarter ที่สี่ความเป็นมาของ Joy and Coin เป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อ ณ quarter นี้เนี่ยนะครับก็ยังรักษาการเติบโตเหมือนเช่นเคยนะครับเอ่อ
ครับ ครับ
ก็เทียบกับ หนึ่งสอง เนี่ยก็ยังคงที่ก็คือโดยอัตราเฉลี่ยก็คือมากกว่าร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็โดยแนวโน้มเนี่ยก็ยังเติบโตโดย
ครับ
โดยสม่ำเสมอ
อือฮึ
ครับ
ครับแสดงว่ายังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ต่อเนื่องครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามองธุรกิจไทยใน quarter นี้เรียกว่าฟื้นแล้วแล้วหรือยังฮะ
คือต้องบอกว่าให้ให้ภาพกว้างๆที่เห็นเข้าใจง่ายเลยนะครับหลายคนก็สงสัยเอ๊ะแล้ว
ครับ ครับ
ทีปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ดีแล้วก็ปีนี้ก็บอกว่าดี
ครับ
เอ๊ะแล้วปีหน้ามันจะเป็นยังไงหลายคนก็เริ่มกังวลใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
ต้องพูดให้เห็นภาพโดยรวมกว้างๆอาจจะสรุปให้หลายท่านได้ได้ทราบนะครับว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราเองได้อานิสงส์นะครับหลายคนก็เริ่มมาวิเคราะห์วิจารณ์ว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยให้งบประมาณขาดดุลแล้วกระตุ้นมากขึ้น
ครับ ใช่
ทั้งที่เศรษฐกิจดี
ครับ
ซึ่งไอตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีปีแล้วเนี่ยกระตุ้นน้อย
ใช่
คือต้องบอกว่าเราได้รับอานิสงส์จากทั่วโลกที่กระตุ้นพร้อมๆกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอปีที่แล้วเนี่ยทุกประเทศกระตุ้นพร้อมๆกัน
ครับ
พอเศรษฐกิจเขาดี ไอแรงซื้อหรือกำลังซื้อหรือดีมานที่เกิดจากในต่างประเทศก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยส่งออกดี
ครับ
พอมาปีนี้เราส่งออกดี
อือฮึ
เราก็เลยมีเศรษฐกิจที่ดีหลายคนก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีส่งออกดี
ครับ ครับ
แล้วก็ ภาครัฐก็บอกเอาละปีนี้ก็ยังมีนโยบายกระตุ้นต่อ
ครับ
ซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้าใครมองมองมุมมองว่าเอ๊ะแล้วมันจำเป็นจะไปเกิดประโยชน์ไหมผมก็กลับมองว่ามันน่าจะผลดีนะครับเพราะว่าปีแล้วทั่วโลกเขากระตุ้นปีนี้เขาก็เริ่มหยุดกระตุ้นกันน้อยหน่อยเราก็มากระตุ้นของเราเองภายใน
ใช่ๆ ใช่
ก็น่าจะทำให้เรายังเติบโตต่อเนื่องนะครับแต่การเติบโตของเราเนี่ยอาจจะเทียบกับปีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อปีหน้านะถ้าถามผมว่าปีหน้าเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ผมมองว่าปีนี้ดีปีหน้านี่ก็คงดีแต่คงไม่ได้ดีเท่ากับปีนี้
อ๋อ
ด้วยเหตุผลเพราะว่าอัตราเติบโตของปีนี้ขึ้นมาสูง
ครับ
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพราะฉะนั้นพอปีที่สูงแล้วพอปีหน้าฐานปีนี้ดีพอปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเมื่อเทียบกับปีนี้ซึ่งมันดีเยอะ
อะฮะ ครับ
ก็อาจจะดีเหมือนกันแต่ถ้าดีแล้วดีมากดีมากกว่าเล็กน้อยหรือดีใกล้เคียงเนี่ยผมก็ก็ดีใจแล้ว
โอ้ สุดยอดแล้วครับ
ก็ถือว่าเศรษฐกิจดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้จากดัชนีตลาดหลักทรัพย์เอง
ครับ ครับ
แล้วก็กระแสเงินตลาดตอนนี้รถยนต์ก็โอ้โหขายกันดิบกันดี
ขายป้ายแดงเต็มไปหมดแล้วครับ
ยอดโตมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ากำลังซื้อดี
ใช่อะฮะ ครับ
แต่ก็นั้นเลยก็ต้องก็ต้องมองด้วยว่าถ้ากำลังซื้อมาแล้วปีหน้าเนี่ยถ้าไม่มีกำลังซื้อต่อเนี่ยคนจะลดกำลังซื้อหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ถ้ายังเศรษฐกิจดีส่งออกดีแต่เขายังเชื่อว่าน่าจะเติบโตนะครับก็ยังดีอยู่ก็อยู่ที่ว่าใครจะช่วงชิงโอกาสได้ดีกว่าในตอนนี้นะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
จะลงทุนจะวางแผนและรองรับกับ ความต้องการแล้วก็กำลังซื้อได้อย่างไร
ครับ จริง ๆ แล้วผมว่ากำลังซื้อ เอ่อ เอ่อ ที่มันจะดีไม่ดีเนี่ย ผมว่ามันเป็นกลไกทางการตลาดเข้ามาช่วยด้วย
ครับ
ในความรู้สึกเนาะ
ครับ
ก็ต้องเรียนถามดรตรงๆ ว่ากลกล
ครับ
กลยุทธ์การตลาดแบบไหนล่ะ ที่ว่าสมมุติว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าปีหน้าจะเซาหรือว่าปีหน้าจะเพิ่มขึ้นนะฮะกลไกการตลาดนี้อาจจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สำคัญในการที่จะบูสต์หรือผลักดันให้ยอดขายตนเองเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ต้องเรียนถามดรตรงๆว่ากลยุทธ์การตลาดแบบไหนฮะ ใน ในยุคนี้ที่ว่าเรียกว่ามาแรง
คือถ้ามาแรงเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อต้องบอกว่าที่คุยที่ถามว่าวันนี้ถ้าเราบอกมีสินค้าดี
ครับ ครับ
เศรษฐกิจดีแต่ว่าถ้าเราทำไมเราขายไม่ดีก็ให้สังเกตง่ายๆครับสินค้าในท้องตลาดหรือว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีคนขายหลายเจ้านะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกเจ้าขายดี
ครับ ครับ น่า ถูกต้อง
ไอ้ที่ไปดูว่าขายดีเนี่ยก็คงมีกลยุทธ์การตลาดแน่นอน
ใช่
แต่แล้วถ้ามาถามว่าต่อแล้วการตลาดแบบไหนล่ะน่าจะทำให้ผู้ที่ทำการตลาดเนี่ยหรืออยู่ในตลาดเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็ต้องมองว่าเราไม่ได้มองว่าเราไปมองที่เรื่องสินค้าทุกคนขายสินค้าก็คือคำว่าสินค้าก็สินค้าเหมือนกันก็รู้อยู่แก่ใจว่าโดย market share หรือว่าตลาดจริงๆโดยรวมเนี่ยมันมีเท่าไหร่โดย market เนี่ยทั้งรวมทั้งตลาดมีเท่าไหร่แล้วเราจะแชร์ได้สักเท่าไหร่
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเราจะช่วงชิงอย่างไรวิธีการช่วงชิงก็คือกลยุทธ์ไม่ว่าจะเราจะทำโปรโมชั่นทำอะไรก็แล้วแต่แต่ยุคนี้ผมมองว่าการตลาดที่มาแรงเนี่ยก็คือการทำการตลาดเชิงเข้าหาเขาเรียกว่า
อือฮึ
marketing approach นะครับถ้าเราจะเข้าหาแบบไหนที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรับรู้สื่อหรือรับรู้เรื่องของเราได้เร็วกว่า
อืม ครับ อือฮึ
ง่ายกว่าถึงก่อนแล้วก็สะดวกกว่าแล้วเคลียร์ใน information ได้ดีกว่าและเกิดความยอมรับรับรู้เขาเรียกว่า perception ดีกว่าไอ้ตรงนี้แหละผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยในฐานะลูกค้าเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตัดสินเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายก็เหมือนกับว่าถ้าตอนนี้ตลาดที่มาแรงคือใครที่มี network ดีก็คือว่าเหมือนกับมี channel มี media network นะครับคือการที่มี
ครับ
network เยอะๆของ media ที่เข้าหาเห็นไหมว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต
ครับ อะฮะ
นะครับเหมือนคราวก่อนเรามาออกรายการผมก็มีโอกาสพูดว่าเอ๊ะวันนี้ เรื่องของ social network เป็นอย่างไร
ครับ
จริงๆแล้วคำว่า social network วันนี้คนก็พยายามสร้างโซเชียลที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็อาศัยช่องทางการที่มี
ครับ
network มี media network ของของตัวเองแล้วก็มีโซเชียลของตัวเองเนี่ยในการสร้างกระแสหรือสร้างความสนใจก็คือการทำการตลาดเชิงเข้าหาเหมือนกัน
ครับ อะฮะ ครับ
เพราะการจู่ๆเราจะเดินไปหาใครคุยกับลูกค้านี่ลูกค้าก็คงแบบไม่ตัดสินใจแล้วก็อาจจะปฏิเสธเรา
ครับ
อาจจะมีสร้างกำแพงเล็กน้อยในการที่จะคุยกับใครหรือจะยอมรับใครเข้ามาคุยด้วย
ครับ
แต่การที่เราบอกว่ามีการตลาดเชิงเข้าหาที่นำเสนอโดยตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกค้ารับรู้แล้วก็เริ่มเข้าใจเริ่มยอมรับเขาเหมือนการโฆษณาเนี่ย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะสื่อโฆษณาเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็บอกว่าไปลงโฆษณาฟรีทีวีไปลง
อือฮึ
magazine ลงอะไรก็แล้วแต่ ก็มาดูอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วสื่ออะไรที่เข้าถึงแล้วทำให้ลูกค้าเชื่อมากกว่า
ครับ
เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นความถี่ของการนำเสนอหรือข้อมูลที่นำเสนอจะเป็นนำเสนอด้วยภาพและเสียงหรือจะนำเสนอเฉพาะภาพอย่างเดียว
ครับ
ถ้า media ก็ด้วยภาพอย่างเดียวหลายคนบอกว่าการลง magazine นี่น่าจะถูกกว่าอาจจะใช้เงินแค่ไม่กี่หมื่น
ครับ
แต่ต้องอย่าลืมว่าผู้ผู้ชมหรือผู้ดูหรือผู้ลูกค้าที่จะได้มีโอกาสสัมผัสหรือดูเรื่องราวของเราที่เราโฆษณาเนี่ยก็น้อยรายไปด้วย
ครับ
แต่ในขณะที่ media อย่างเช่นฟรีทีวีหรืออาจจะ เรื่องของอะไรที่มันเข้าถึงในเรื่องก็เยอะกว่าเช่นเรื่องของทีวีเนี่ยอาจจะใช้เงินงบประมาณในโฆษณาเนี่ยหลายแสน
ครับ
แต่ก็อย่าลืมว่ามีคนดูหลายล้าน
อือฮึ
เฉลี่ยลูกค้าต่อรายจะถูกกว่าเห็นไหมครับและการเข้าหาหรือการเข้าถึงการนำเสนอซึ่งเคลียร์ใน
ครับ ครับ
information ได้มากกว่า
ครับแสดงว่ายุคนี้นะเป็นยุคของที่เรียกว่าใครเข้าถึงลูกค้าได้เร็วมากกว่านี่ก็ย่อมได้เปรียบ
ครับ ครับ ได้เปรียบครับ
นะครับท่านผู้ชมครับฟังดูแล้วเป็นไงครับหลายคนเองนะครับคิดเหมือนผมนะครับว่าไม่แปลกใจเลยครับว่ารางวัลนะครับผู้สร้างอาชีพมั่นคงหรือว่าผู้สร้างอาชีพให้กับคนไทยนะครับมีความมั่นคงเนี่ยได้มาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเองท่านเองได้โชว์วิสัยทัศน์นะครับโชว์ศักยภาพโชว์ความสามารถที่ให้เราเห็นเป็นประจักษ์นะครับผมจึงอยากย้อนกลับมาถามท่านดรว่ารางวัลนะครับที่เรียกว่าผู้สร้างอาชีพมั่นคงหรือว่ารางวัลภาพที่ ให้โดยเอ่อเอ่อผู้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
คือทุกปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ของสมาคมนะครับช่างภาพข่าวสื่อมวลชนนะครับซึ่งเขาก็มีการ
ครับ
คัดเลือกผู้ที่ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ในอุตสาหกรรมนี้มีใครแล้วก็ถูกนำเสนอแล้วก็คัดเลือกกันไปว่าเอ๊ะตรงเนี้ยน่าจะได้รับรางวัลอะไร
ครับ
เขาก็คัดเลือกไป
อือฮึ
พร้อมกับ ซึ่งเราก็อาจจะเป็นการ ได้มีโอกาสสร้างหรือว่ามีการสนับสนุน
ครับ
ในภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้อยู่บ้าง
ครับ
แล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับก็ได้คัดเลือกไปว่าเห็นว่าสมควรเหมาะสมก็ได้รับคัดเลือกไปครับ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยได้ รับรู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขารับรางวัลไม่ใช่เฉพาะผมที่ได้รับรางวัล
ครับ
ในแง่ของช่างภาพที่เขาไปถ่ายภาพถ่ายภาพซึ่งภาพที่เราไม่มีโอกาสได้เห็น
ครับ
แล้วก็อ๋อนี่เขาได้รางวัลเนี่ยเขาได้ช่างภาพดีเด่นนะครับ
ครับ
ภาพถ่ายภาพที่มันน่าสนใจแล้วก็เป็นภาพที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ได้สื่ออะไรที่ทำให้คนเนี่ยที่ได้ชมเนี่ยได้เข้าใจอะไรมากขึ้นก็เป็นรางวัลหลักๆที่ของงานนี้เขาแจกกันอยู่
ครับ
และเราก็เป็นส่วนเสริมของของสมาคมที่บอกว่าในฐานะในอุตสาหกรรมของขายตรง
ครับ
นะครับ
ครับ จริงๆผมบอกว่าเป็นส่วนเสริมที่ที่สำคัญนะฮะเป็นส่วนเสริมที่สำคัญจริงๆ
ครับ
จริงๆเอ่อรางวัลของเอ่อเขาเรียกภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยมเนี่ยผมผมไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นเป็นงานของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าท่านเป็นผู้ประกอบการและท่านเป็นนักธุรกิจที่ได้เนี่ยอื้อหือถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับโดยเฉพาะการสร้างอาชีพที่มั่นคง
ครับ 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 คือสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่รับรางวัลเนี่ยเอ่อเราเองก็ต้องทำในเรื่องที่เราได้ทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆเอ๊ะแล้วรางวัลนี้มันมันมากว่ามาเป็นมาอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ที่เขาเลือกในอุตสาหกรรมได้บอกว่าเอ๊ะและคำว่าอาชีพที่มั่นคงเนี่ยผู้สร้างอาชีพที่มั่นคงเนี่ยเป็นอย่างไร
นั่นสิ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคำว่าผู้สร้างที่อาชีพที่มั่นคงนั้นเนี่ยวันนี้บริษัทเองก็ได้คิดกลยุทธ์เชิงกลยุทธ์ทางการตลาด
ครับ ครับ
แล้วก็ได้สร้างเครื่องมือ
ครับ
ผมได้พูดในรายการอยู่หลายๆครั้งนะครับผมบอกว่าในความสำเร็จของผู้คนเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้เรามีความสามารถอย่างเดียว
ใช่ ครับ
เราต้องมีเครื่องมือดีด้วย
ครับ
นะครับในฐานะผมเองเนี่ยเป็นผู้นำองค์กรแล้วก็ได้สร้างธุรกิจในธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายเนี่ยวันนี้เราได้ชวนคนมาแล้วก็ผมเองประกาศเป็นนโยบายเป็นกลยุทธ์ของบริษัทอยู่เสมอๆเราบอกว่าวันนี้เราคือขายตรงสะดวกซื้อซึ่งเป็นโอกาสทางอาชีพของผู้ที่ต้องการความสำเร็จนะครับโอกาสที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ครับ ครับ อา
งั้นเราพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นสโลแกนของบริษัทที่นำเสนอให้คนเนี่ยได้รับรู้ว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันเราก็ได้สร้างเครื่องมือพอเราสร้างเครื่องมือเราก็สร้างเครื่องมือที่จะตอบสนองและทำให้คนที่เข้ามาใช้บริษัทเนี่ยเป็นโอกาสทางอาชีพเนี่ยต่อยอดในคำว่าอาชีพที่มั่นคงเนี่ยก็คือทำให้เขาง่ายแล้วก็สำเร็จได้โดยเร็วแล้วก็สำเร็จแบบมั่นคง
ครับ
วิธีการก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีสินค้าหลากหลายที่นำเสนอแล้วให้ลูกค้าได้บริโภคเนี่ยลูกค้าไม่มีสิทธิปฏิเสธเพราะว่ามีสินค้าหลากหลาย
ครับ ครับ
มีมากกว่าหมื่นรายการนะครับงั้นเราจึงพูดว่าเราเองเนี่ยเป็นที่หนึ่งเรื่องความหลากหลายนะครับ
อืม ครับอือฮึ
แล้วประการที่สองก็คือ บริษัทเองก็ได้สร้างสาขาขึ้นมารองรับไม่ว่าจะเป็นสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับชื่อจอยมาเนี่ย
ครับ
เสมือนหนึ่งร้านขายตรงสะดวกซื้อ
ครับ
ซึ่งมีสินค้าหลากหลายเนี่ยมารองรับแล้วก็มีเทคโนโลยีออนไลน์เป็นตัวเชื่อมที่จะแปลงทุกรายจ่ายเวลาลูกค้าซื้ออะไรชวนคนมาซื้อจะชวนคนมาซื้อมาบริโภคจะเอาสินค้าไปขายหรือแม้แต่ค้าปลีกค้าส่งก็ผ่านระบบของร้านซึ่งมีเทคโนโลยีเนี่ยฮะเป็นซอฟต์แวร์ที่มีระบบการจัดการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ ครับ
ในฐานะผู้ที่บริโภคก็ได้ส่วนลด ผู้ที่ชวนคนมาซื้อก็ได้ผลตอบแทน
อืม
และเอาผู้ที่เอาสินค้าไปขายก็ได้คอมมิชชั่นจากการสร้างเครือข่าย
ครับ
นะครับเห็นไหมครับเขาก็สามารถสร้างประโยชน์จากระบบเพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้ก็เสมือนกับว่าผมได้สร้างระบบเป็นสร้างเครื่องมือขึ้นมาเนี่ย